สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้มาอีกแล้วย่าจ๋ามาอีกแล้ว มาเด้อค่ะ มายำมากินยำนำกันจ้ายำมือนางจ้า อาหารมีผักหลายอันหลายอย่างจ้า มีผักหลายอันหลายอย่าง แล้วก็มีพริกหวาน แล้วก็มีถั่วจ้า แล้วก็มีผักชีจ้า แล้วก็มีบรอกโคลี แล้วก็มีผักกาดขาวจ้า มีต้นหอมจ้า ผักเคียงเคียงกินกับยำมือนางจ้า มาเด้อมาเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ข้าวอาหารเที่ยงแล้วจ้า มามามาจ้ากินนำกันลงมือบัดนี้ ลงมือได้แล้ว ลงมือได้แล้ว พี่น้องทุกคนกินข้าวเที่ยงไปน้อ มาเด้อจ้ามาเด้อ พุ่นน่ะ มือนางเฮ็ดเองจ้านี่ อันนี้ย่าจ๋าเฮ็ดเองจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเด้อจ้า กินคำใหญ่ๆจั่งค่อยแซ่บเนาะ มื้อนี้ก็อากาศบ่ดีคือเก่าล่ะจ้าข้างนอก แต่ว่าย่าจ๋ากินข้าวแล้วย่าจ๋าก็สิออกไปอยู่ สิไปซื้อของ สิไปวัดมื้ออื่นจ้า เอาหมอนเอาของบริขารไปพ้อกองบุญกฐินอยู่วัดนำเพิ่นก่อนจ้ามื้ออื่น มาเด้อ ไผสิไปบุญกฐินนำกัน ไปพ้อกองบุญนำกัน มาเด้อจ้าเด้อ ที่วัดโกเทนเบิร์กนี่แหละจ้า มาเด้อค่ะ พี่น้องป้องกก แล้วก็พี่น้องป้องปาย มากินข้าวนำกันจ้า ทางเมืองไทยกินข้าวแลงได้หยังกินแลงน้อ มาเด้อ มาเด้อ มากิน มาซุมมานุ่มนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ย่าจ๋าเฮ็ดยำตีนไก่ ยำน่องไก่ บ่แม่นว่ายำมือนางเด้ ตีนไก่ล่ะจ้า ย่าจ๋าเอามาเฮ็ดเอา มาเฮ็ดเป็นเล็บมือนางเอา เดี๋ยวย่าจ๋าสิสอนสูตรเฮ็ดอันเล็บมือนางอยู่ดอกจ้า จักมื้อ แซ่บอยู่จ้า แซ่บอยู่จ้า ย่าจ๋าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดแฮง ย่าจ๋าเฮ็ดเผ็ดพอดีจ้า บักพริกนี่ก็บ่ได้เผ็ดแฮง บ่ได้เผ็ดปิลิตแหมจ้า เผ็ดพอดีแบบ บักพริกอยู่สวน พริกปลูกเองจ้า ตอนนี้ย่าจ๋ายังมีพริกสด พริกปลูกเองกินเองอยู่จ้าเนี่ย ก็โอเคอยู่ พริกปลอดสาร ผักปลอดสารทุกอย่างจ้า กินเพื่อสุขภาพ กินผักจ้าย่าจ๋ามักกินผัก สะระแหน่ก็มาจากสวนตัวเองจ้า ผักปลอดสารจ้า เฮ็ดแล้วก็เวลากินจั่งซี้ก็คิดอยู่ดอกจ้าคิดฮอดไผว่าติคิดฮอดลูกฮอดหลาน คิดฮอดครอบฮอดครัวอยู่ทางบ้านจ้า ลูกเต้าอยู่เมืองไทยลูกหลานทางเมืองไทยได้อยากได้กินก็อยากนั่งกินนำกันเนาะจ้าเนาะอยากอยู่ตุ้มอยู่โฮมกับลูกกับเต้า ก็เฮ็ดจั่งใดได้มันจำเป็นเนาะจ้าเนาะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้าเฮ็ดให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานได้เห็นจะได้รู้ว่าเออแม่ก็อยู่ดีสำบายแม่กินข้าวแซ่บนอนหลับแม่ก็กินข้าวคำใหญ่ได้อยู่ โอเคอยู่จ้าบ่มีปัญหาดอกลูกๆเต้าๆก็บ่ต้องห่วงเด้อ แม่ก็สำบายดี จั่งใดก็ลูกหลานพี่น้องป้องปายคันเบิ่งแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจย่าจ๋าแหน่เด้อจ้าเด้อ ได้มีกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้า กินหอมกินกระเทียมดีๆจ้าบ่ค่อยเป็นหวัด ถั่วกระถั่วมาจากสวนจ้า เป็นถั่วดำถั่วขาวก่ำบ้านเฮานั่นล่ะ กรอบเนื้อหลายจ้า ง่ายหน่อยๆบ่ทันได้แก่เด้อจ้านี่หน่วยใหญ่ๆ ย่าจ๋าสิปลูกทุกปีเอามาตำก็กรอบอร่อยหวานดีจ้าเนี่ย เบิ่งเนื้อมันหลาย อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งอีกจ้าเนี่ย เนื้อหลายคือกัน เบิ่งในน้อยๆ นี่ นี่แหละจ้าย่าจ๋าปลูกอยู่สวนปลูกทุกปีจ้าเนี่ยปีหน้าก็สิปลูกอีกคือเก่า ผู้ใดสนใจฮอดฤดูนั้นก็ติดต่อย่าจ๋าได้จ้าตำแซ่บๆเฮาหั่นเฮาสิตำนะจ้าเฮาหั่นใส่จานใส่ถ้วยไว้แล้วเฮาเอาไปเข้าในช่องฟรีซประมาณนาทีหนึ่งเลยเอามาตำก็แหลกง่ายจ้านี่ ผู้ใดมีเคล็ดลับตำถั่วว่าตำนานแหลกเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันเนื้อมันหลาย แซ่บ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  เด้อจ้าเด้อ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดเข้ามากดติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้ย่าจ๋าเข้ามาส้มย่าจ๋า กินข้าวกินอาหารนำกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ